สวัสดีครับ ผม SeeMeCode
วันนี้เราจะลองมาทำโจทย์ LeetCode กันนะครับ ข้อที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง Partition strings into substrings with values at most k โจทย์เนี่ยจะให้เจ้าตัว string s เรามา แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเจ้าตัว integers k โดยที่ไอ้เจ้าตัว string s ตัวเนี้ยโจทย์บอกว่ามันจะมีเอ่อ character ที่อยู่ข้างในเป็นได้แค่ หนึ่ง จนถึง เก้า เท่านั้น พูดง่ายๆคือว่าเจ้า string ตัวนี้จะไม่มี character อื่นเลย เช่น a b c d หรือ special character หรือแม้แต่ศูนย์ก็ไม่มี มันจะมีแค่ หนึ่ง ไปจนถึง เก้า แล้วก็มีจำนวนโจทย์ก็มันจะบอกมาข้างล่างเนาะ มีจำนวนค่อนข้างยาวอยู่ ก็เป็น สิบ ยกกำลังห้าสูงสุดเนาะ ทีนี้โจทย์ก็บอกว่าเขาอยากจะให้เราแบ่งเจ้าตัว string ตัวนี้เป็น partition คือพูดง่ายๆคือ sub string ไปเรื่อยๆนะ โดยที่ให้หาจำนวนเรียกว่า string ที่ sub ออกมาแล้วเนี่ยจำนวนครั้งที่ sub string ออกมาได้น้อยที่สุด โดยที่ตัว sub string เนี่ยถ้าเอาเราถ้าเราเอามาแปลงเนี่ยเป็น integer แล้วเนี่ยจะต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ k อ่ะดูดูฟังแล้วงงนิดนึงนะ สมมติว่าเรามีตัวอย่างแล้วกันตัวอย่างของเราก็คือหนึ่งหกห้าสี่หกสองสังเกตว่ามันก็เป็นเจ้าตัว string ที่มีตัวเลขตั้งแต่หนึ่งจนถึงเก้านะครับ แล้วก็ไม่มีศูนย์แล้วก็ไม่มีตัวอักษรอื่นเลย แล้วเขาก็ให้เจ้าตัว k มาเป็น หกสิบคำตอบข้อนี้คือ สี่ สี่เนี่ยมาจากไหน สี่มันมาจากที่ว่าเขาสามารถที่จะ substring ออกมาได้ทั้งหมด สี่ ตัวนั่นก็คือ สิบหก ห้าสิบสี่ ตัวหนึ่งแล้วก็ หก สุดท้ายก็เป็น สอง สี่ ตัวนะมี substring ทั้งหมด สี่ ตัวโดยที่ทั้ง สี่ ตัวเนี้ยถ้าเราเอามา convert เป็น integers แล้วเนี่ยจะมีค่าน้อยกว่าเจ้าตัว หกสิบ ก็พูดง่ายๆคือน้อยกว่าหรือเท่ากับเจ้าตัว หกสิบ มันก็จะทำได้ทั้งหมด สี่ ตัวเนาะจากเจ้าตัว string ตัวนี้ ก็ประมาณนี้อ่ะลองดูตัวอย่างหนึ่งเนาะอันนี้ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สอง แล้วก็ให้ค่า k เท่ากับ ห้า มา อันนี้เอาพูดเป็นลบหนึ่งเลย เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ substring แล้วให้ทุกๆตัวที่ sub ออกมาแล้วเนี่ยมีค่าน้อยกว่า ห้า ได้นะ สังเกตง่ายๆอย่าง แปด ตัวนี้มันก็มากกว่า ห้า เวลาหรือ สิบแปด ตัวนี้ก็มากกว่า ห้า แปดสิบสอง ก็มากกว่า ห้า นะมันพูดง่ายๆคือขนาดเรา sub มาให้มันเป็นแค่ตัวเดียวๆหนึ่งตัวเนี่ยมันยังมีโอกาสที่เรียกว่ามันจะเกิน ห้า เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรา add เข้าไปตัวหนึ่งมันก็ไม่มีทางที่มันจะน้อยกว่า ห้า อยู่แล้วเนาะ add ไม่ว่าจะ add ข้างหน้าหรือ add ข้างหลังเนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่มันไม่ได้เราก็จะต้อง return ลบหนึ่งออกไปเนาะโจทย์ข้อนี้ก็เหมือนเดิมมันเป็นโจทย์ Dynamic programming นะครับ Dynamic programming ก็วิธีการคิดของโจทย์ข้อนี้คืออยากจะให้เราลองคิดในกรณีที่มันเป็นเรียกว่า sub problem ก่อนนะครับ ตัวที่หน่วยที่เล็กที่สุด เจ้าตัว Dynamic programming เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราควรจะคิดเป็นลักษณะที่เป็น sub problem ก่อนนะครับ sub problem ก่อนแล้วเราค่อยๆอพอเรามองเห็นปัญหาเล็กๆแล้วเนี่ยเราค่อยเอาปัญหาเล็กๆเนี่ยไปประกอบกันให้กลายเป็นภาพใหญ่ๆขึ้นมาได้ จากเจ้าโจทย์ข้อเนี้ยสมมติว่าตัวอย่างเนี่ยเขาให้โจทย์เขาให้เรามาเป็น หนึ่งหกห้าสี่หกสองถูกไหมฮะในการหาว่ามันต้องมี substring ได้กี่ตัว ถ้าเรามองเป็น sub problem เนี่ยเราควรจะมองว่าเอ๊ะโอเค ถ้าเกิดว่าโจทย์เขาไม่ได้ให้ หนึ่งหกห้าสี่หกสอง เรามานะสมมุติว่าโจทย์เขาเริ่มต้นให้ หนึ่ง เรามาตัวเดียว มีแค่ หนึ่ง ตัวเดียวเนี่ยเราจะทำยังไงเนาะการที่เรามีแค่ หนึ่ง ตัวเดียวแล้วค่า k เนี่ยยังเป็น หกสิบ อยู่ sub อ่า sub array เนี่ยหรือ substring เนี่ยมันจะมีได้ทั้งหมดกี่ตัวคำตอบก็มีแค่ หนึ่งถูกไหมฮะก็คือตัวมันเองเนี่ยแหละเป็นแค่ substring ที่มีค่าน้อยกว่า หกสิบ เนาะโอเคอันนี้เราก็ได้หนึ่ง unit แล้วเป็น unit ที่เล็กที่สุดของเจ้าตัว Dynamic programming ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะตอนเนี้ยสมมุติว่าเราได้ หก เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งกลายเป็น สิบหกละ เราจะได้คำตอบมาเป็นเท่าไหร่มีมี substring กี่ตัว ตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยเรารู้ว่า so far เนี่ยตอนที่เราอยู่ที่เลขเนี่ยหนึ่งเนี่ยมันมีค่าน้อยกว่า หกสิบ แล้วมันก็มีคำตอบเป็น หนึ่ง อันนี้เราผมเขียนเป็นคำตอบอยู่ข้างล่างเนาะโอเค แล้วเราลองเพิ่ม หก เข้าไปตัวหนึ่งเนี่ยให้มันกลายเป็น สิบหก เนี่ยแล้วดูว่ามันยังน้อยกว่า หกสิบ อยู่หรือเปล่าปรากฏว่าเพิ่ม หก เข้าไปตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ยังน้อยกว่า หกสิบ อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังได้คำตอบเป็น หนึ่ง อยู่นะครับ หนึ่ง อยู่ เพราะฉะนั้นจากตรงบริเวณตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลบก่อนมันจะได้เห็นภาพชัดๆเนาะตอนแรกเราเรารู้แค่หนึ่งตรงนี้ตอนนี้เราทำให้เรารู้แล้วว่าอ๋อเพิ่มไปตัวหนึ่งค่ามันก็ยังน้อยกว่า สิบหก อยู่ เพราะฉะนั้นบริเวณตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันก็ยังน้อยกว่าหกสิบ อยู่ เพราะฉะนั้นถ้า iteration ถัดไปนะผมเขียนมา หนึ่งหกห้าเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าจากตรงเนี้ยก่อนเลขห้าเนี่ยมันมีค่ามันมันจะได้ substring หนึ่งตัวแน่ๆโอเค เราก็ลองดูถ้าอย่างนั้นเราลองเพิ่ม ห้า เข้าไปตัวหนึ่งไปต่อท้ายให้มันกลายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า แล้วเราก็ลองคิดดูเป็นเช็คดูว่าเออไอ้หนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยมันยังน้อยกว่า หกสิบ อยู่แล้วปรากฏว่าไอ้หนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ยมันไม่ได้น้อยกว่า หกสิบ แล้วถูกไหมมันทะลุ หกสิบ เข้าไปมันว่าตรงนี้มันไม่ valid แล้วเจ้าหนึ่งร้อยหกสิบห้าสิ่งที่เราทำก็คือว่าอะไรเราก็รู้แล้วว่าโอเคตรงก่อนเลขห้าเนี่ยตรงส่วนที่เป็น สิบหก เนี่ยมันมี หนึ่ง ตัวนะครับมันมันมี substring แค่ หนึ่ง ตัว เพราะฉะนั้นการเพิ่ม ห้า ไปอีกตัวหนึ่งมันทำให้เอ่อเรียกว่าค่ามันเกิน หกสิบ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันควรจะต้องมีอีกอีกหน่วยอีกตัวหนึ่งถูกไหมฮะอีกตัวหนึ่งเป็น substring ตัวที่ สอง นั่นก็เลยทำให้เราได้คำตอบมาว่าโอเคนั้นน่าจะมี สองพูดง่ายๆคือว่า so far หลังจากเนี้ยตรงเนี้ยน่าจะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างต่อเนื่องเนาะเราก็มี สิบหก แล้วที่ได้อ่าอ่าหนึ่งตัวแล้วก็มี ห้า ต่อไปเนาะที่จะได้ตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเพิ่ม สี่ เข้ามานะเพิ่ม สี่ เข้ามา เราจะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่อ่ะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราเราเหมือนเราเรื่องว่าเหมือนคล้ายๆมี pointer ชี้อยู่ที่นี้เนี่ยห้าตัว สิบหกเนี่ยเราจะไม่คิดละเรารู้อยู่แล้วว่ามันได้มันได้หนึ่งแน่ๆ ตรงนี้เรามีจาก ห้า เป็นต้นไปเนี่ยมันมี หนึ่ง หนึ่ง ตัวแน่นอน แต่เราลองก็ลอง append สี่ เข้าไปให้มันกลายเป็น ห้าสิบสี่ บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ห้าสิบสี่ เนี่ยมันก็เรียกว่ายังไม่ทะลุ หกสิบ เนาะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็ยังเป็น สอง อยู่ อ่ะเราลองดูต่อเนื่องนะครับอ่ะสิบหก เราตรงนี้เรา void ออกไปแล้ว แล้วเราก็รู้แล้วว่ามี หนึ่ง ตัวแน่ๆอ่ะมี ห้าสิบสี่ ที่เรารู้ว่ามี หนึ่ง ตัวแน่ๆเหมือนกันนะคำตอบขั้นต่ำต้องมี สอง ตัวแน่ๆ แต่ว่าเราลองเพิ่ม หก เข้าไปตัวหนึ่งหก เข้ามาจากตรงนี้นะหกเข้าไป แล้วเกิดอะไรขึ้นนะฮะปรากฏว่าการเพิ่ม หก เข้าไปเนี่ยมันทำให้เจ้าตัวเลขเนี่ยมันกลายเป็น ห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งมันทะลุ หกสิบ ออกไปอีก นั่นก็แปลว่าทำให้เรารู้ว่า อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราควรจะ make a cut ตรงนี้ถูกไหม cut มันออกตรงนี้ แล้วเราก็รู้ว่าเจ้า ห้าสิบสี่ เนี่ยมันแน่นอนมันมี หนึ่ง การเพิ่มเข้าไปตรงนี้มันให้ทำให้มันทะลุ เพราะฉะนั้นตัวเลขหลังจากเนี้ยมันน่าจะเป็นอีก หนึ่ง ตัวนะครับ อีก หนึ่ง ตัว so far อีก หนึ่ง ตัวเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นขั้นต่ำตรงนี้ก็กลายเป็นว่ามี หนึ่ง บวก หนึ่ง แล้วก็บวก หนึ่ง นี้ก็กลายเป็น สาม อ่ะทีนี้เราก็จะได้ละ เราก็จะมีเจ้าตัว สิบหก ที่เรา void ทิ้งไปแล้วเนาะ แล้วเราก็เหมือนกับว่ามีเจ้าตัว ห้าสิบสี่ เหมือนกันที่เรา void ทิ้งเข้าไปแล้วอันนี้ก็เป็น หนึ่ง ตัวบวก หนึ่ง ตัว แล้วก็มี หก อยู่นี้ที่ so far ยังไปไปต่อได้ แล้วเราถามว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเราเพิ่มอ่าเราเพิ่มอ่าสองเข้ามานะครับ เราเพิ่ม สอง เข้ามาจะเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าการที่เราเพิ่ม สอง เข้ามาเนี่ย มันทำให้เราเอ่อเรียกว่ากลายเป็นค่า หกสิบสอง เนาะ ซึ่ง หกสิบสอง มันมากกว่า หกสิบ ถูกไหมฮะ มันมากกว่า หกสิบ เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถ make a cut ตรงนี้ได้ แล้วเราก็รู้ว่าโอเคเราตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเจ้า หกเนี่ยมีอีก หนึ่ง ตัว แล้วก็ สองเนี่ยก็น่าจะต้องมีอีก หนึ่ง ตัวเป็นเป็นต้นไปนะพูดง่ายๆคือถ้ามีเอาค่ามาต่อ สอง อีกเราก็ทำวิธีคิดแบบเดิม นั่นก็ทำให้ได้คำตอบมาเป็นทั้งหมด สี่ จากคำตอบข้อนี้ว่าวิธีการคิดมันก็ประมาณนี้นะส่วนในตัวโค้ดเนี่ยอาจจะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง ทีนี้มันก็จะมีเจ้าตัว edge case ในกรณีที่เราไม่สามารถหาได้เลยเดี๋ยวเราลองไปดูเคสที่เป็น edge case กันบ้างนะครับ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาดูในกรณีที่มันเป็น edge case กันบ้างเนาะ เราก็จะใช้วิธีการคิดแบบแบบเดิมเลยเนาะ ก็ลองดูก่อนว่าสมมุติว่าเรามีแค่ สอง ตัวเดียว แล้วก็ค่า k ของเราเป็น ห้า เนี่ย นั่นแปลว่าเราสามารถที่จะมีเจ้าตัว substring ได้แค่ หนึ่ง ตัว นั่นก็คือเจ้าตัว สอง ตัวนี้ ถูกไหมครับ โอเค ทีนี้เราก็รู้แล้วว่ามี สอง ตัวหนึ่งแน่ๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็สมมุติว่ามีมีมาเพิ่มตัวหนึ่งเป็น สอง สาม เนาะ สอง สามเนี่ยหรือ ยี่สิบสามเนี่ยมันมากกว่า ห้า แน่ๆ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าจุดตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นจุดที่เราต้องคัดทิ้ง ตรงเนี้ยเรามีรู้แล้วมี หนึ่ง เพราะฉะนั้น สาม จากตั้งแต่ สาม เป็นต้นไปเนี่ยน่าจะต้องอ่าเรียกว่ามีอีกตัวหนึ่ง เพราะนั้นมันก็จะกลายเป็นอ่าสองเนาะ โอเค หลังจากนั้นนะเราก็จะทำการเช็คต่อ สอง ตรงนี้เราก็ถือว่าตัดไปแล้วนะมี หนึ่ง ตัวบวกกับโซฟาเนาะสามตรงนี้ที่ยัง ยังมีเรียกว่าเป็นมีตัวหนึ่งแน่ๆแต่ว่าสามารถมีตัวเพิ่มได้ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมี แปดโผล่เข้ามาในบริเวณนี้ เนาะก็ถ้าเราใช้วิธีการคิดแบบเดิมก็คือเราก็โอเคแล้วก็น่าจะต้องตัดตรงนี้ทิ้งเนาะแล้วตรงนี้ก็กลายเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่า แปด ตัวถัดไปเนาะกลายเป็นตัวที่ น่าจะมีมี potential หรือว่าเรียกว่าเป็นเป็นแปดเป็นตัวเป็นต้นไปที่น่าจะมีตัวค่าที่น้อยกว่า ห้า แต่ปรากฏว่า แปด มันไม่ใช่ค่าที่น้อยกว่าห้าถูกไหมแปดมันเป็นค่าที่มากกว่า ห้า เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเนี่ยเจ้าตัว string ชุดนี้ไม่สามารถที่จะเอามา เรียกว่า substring แล้วทำให้เจ้า ค่าใน substring ทุกตัวเนี่ยมีค่าน้อยกว่า ห้า หรือเท่ากับ ห้า ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็น edge case อย่างหนึ่งเนาะที่เราสามารถที่จะ return กลับออกไปเลย เพราะฉะนั้นในตอนที่เราเขียนโปรแกรมในในโค้ดของเราเนี่ย ทุกๆ ครั้งเนี่ยเราต้องมีการเช็คเอาไว้เสมอนะค่าที่เรา temp เอาไว้เนี่ยก่อนหน้าเนี่ย มันมันมากกว่าหรือน้อยกว่าเจ้าตัว ค่า k หรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้เป็น edge case แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอีกกรณีหนึ่งแล้วกันที่เป็น edge case เหมือนกัน โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่ง edge case นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการคิดแบบเดิมเลย โดยที่เรามี string หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ห้า หก แล้วก็ค่า k เป็น ห้า โอเค ถ้าเกิดว่าเรามีแค่ string แค่ตัวเดียวแล้วกัน หนึ่ง นะครับ แล้วมีค่า k เป็น ห้า เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ substring ตัวนี้ได้ หนึ่ง ที หรือว่ามีแค่ หนึ่ง ตัวนั่นก็คือเลข หนึ่ง มันเอง ปรากฏว่าถ้าเกิดว่าเราเพิ่มเลข สอง เข้ามาให้มันกลายเป็น สิบสอง แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ substring ตัวนี้ได้ทั้งหมด สอง ทีถูกไหมครับ เพราะว่ามันก็จะมีเจ้าหนึ่งตรงนี้แล้วก็มี สองตรงนี้อีก หนึ่ง ตัวรวมกันเนี่ยก็จะได้ สอง ซึ่ง สอง ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะมีค่ามาเติมมันข้างหลังได้เนาะ ทีนี้ก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง ตัวละที่เราไม่สนใจ มี หนึ่ง แน่ๆหนึ่ง หนึ่งตัวแน่ๆ แล้วก็มี สอง ที่มี สอง ตัวแน่ๆ แต่ว่าปรากฏว่ามี สาม มาเพิ่มตรงนี้นะครับ มี สาม เพิ่มกลายเป็นว่ามันมีค่าเป็น ยี่สิบสาม ซึ่ง ยี่สิบสาม เนี่ยมันมากกว่า ห้า เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง คัดมันออกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นหนึ่งบวกหนึ่งตรงนี้ เนาะ พอเราได้หนึ่งบวกหนึ่งนี้แล้วก็เจอเลขสามถูกไหมซึ่ง สาม ตัวเนี้ยมัน มากกว่าเรียกว่ามันมันมันน้อยกว่า ห้า เพราะฉะนั้นเราก็จะมีอีก หนึ่ง ตัวตรงนี้แน่ๆนะครับเป็น สาม โอเค ตรงนี้ก็จะคิดต่อนะมันก็จะมีหนึ่งที่เราไม่สนใจแน่ๆแล้ว แล้วก็มี สอง ที่เราไม่สนใจแน่ๆแล้ว แล้วก็มี สาม ปรากฏว่า สาม ตัวนี้มี สี่ มาเพิ่มนะครับไม่ใช่มี สี่ มาเพิ่ม มี ห้า มาเพิ่ม มันก็จะกลายเป็น สามสิบห้า ซึ่ง สามสิบห้าเนี่ยมากกว่า ห้า นะครับ สามสิบห้า มากกว่า ห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามี หนึ่งถูกไหมฮะบวกกับ หนึ่ง ตรงนี้แล้วมันก็บวกกับ หนึ่ง ตรงนี้แน่ๆที่มี สาม อยู่นะครับ แล้วเราก็จำเป็นต้องคัดมันออกตรงนี้นะครับ ให้มันได้ออกมาเป็นทั้งหมด สี่ ตัวก็เป็นหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งตรงนี้ก็กลายเป็นทั้งหมด สี่เนาะอ่ะทีนี้คิดต่อนะครับ เราก็มี หนึ่งแล้วที่เรา make cut ไปแล้ว แล้วก็ สอง ที่เราคิดไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ หนึ่ง ตัวบวกอีก หนึ่ง ตัว มี สาม ตรงนี้ที่เรา make a cut ไปแล้วเหมือนกัน แล้วเราก็มี ห้า ตรงนี้ที่เรา make a cut ไปแล้วเหมือนกัน อ่าโทษที ห้า ยังไม่ได้ make a cut นะ ผมเขียนเกินนิดหน่อย มี ห้า ตรงนี้ที่ยังไม่ได้ make a cut แต่ว่ามันมี หนึ่ง ตัวแน่ๆ นั่นก็คือ ห้า ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมี หก เข้ามา ถูกไหมครับมันมี หก เข้ามา ซึ่งมันทำให้ห้าบวกหกเนี่ยมันเท่าเท่ากับว่ามันกลายเป็น ห้าสิบหก ถูกไหมครับพอห้าบวกหกมันกลายเป็น ห้าสิบหกผมก็บอกว่ามันมากกว่า มันมากกว่า ห้า เพราะฉะนั้นเราต้อง make a cut ตรงนี้เนาะ มันก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็น สี่ แล้วก็บวกอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้เลขหกเนี่ยที่ที่เกิดขึ้นเนี่ย เลขหกเนี่ยมันดันมากกว่า ห้า เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่สามารถที่จะเรียกว่าไปต่อได้เนาะ ไปต่อได้ แล้วเราเราลองนึกถึงตอนที่เราเขียนโปรแกรมในในโค้ดของเรา เราต้อง for loop วน loop ไปวนตัวนี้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  ไอ้เลขหกเนี่ยจะมาบรรจบที่ตัวสุดท้ายพอดีมันจำเป็นที่ว่าการเงื่อนไขในการเช็คของเราเช็ค condition ว่ามันเกิน ห้า หรือเปล่า มันจำเป็นที่จะต้องเช็คทั้งที่อยู่ข้างใน loop แล้วก็เช็คทั้งที่ออกมาเรียกว่าหลุด loop ออกมาแล้วเนาะก่อนที่จะ return ค่าไปเราก็จะเช็คซ้ำอีกรอบหนึ่งก็อันนี้ผมจริงๆมันก็คือเคสเดียวกับเจ้าตัว edge case อันแรกเลยแต่ว่าอันนี้มาพอให้ดูเฉยว่าเออมันมีโอกาสที่ไอเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นที่ลำดับสุดท้ายเนาะเราอาจจะต้องเช็คซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับก็อันนี้อาจจะงงนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูที่ตัวโค้ดกันคิดว่าถ้าดูที่โค้ดแล้วน่าจะเข้าใจแล้วก็เห็นภาพเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็แรกเริ่มนะครับ ผมก็จะมีค่าที่เรียกว่าเป็นเจ้าตัว count นะครับ count value ที่เราจะทำการ return มันออกไปเนาะผมก็จะให้มันเริ่มต้นด้วย หนึ่ง ไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีเจ้าตัว variable ตัวนี้ที่เราจะคอย temp มันเอาไว้นะครับว่าตอนนี้ค่าที่เรา track ได้ล่าสุดนะมันเป็นอะไร แล้วก็เนื่องจากว่ามันจะมีการบวก string ค่อนข้างเยอะเนาะเราจะใช้ in integers ไม่ได้ ผมก็จะใช้ให้มันเป็น long แทนนะครับ หลังจากนั้นก็เราทำการดึงเจ้าตัว character ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเรียกเจ้าตัว character get numeric value เนื่องจากว่ามันเป็น character ถูกไหมผมต้องการที่จะ convert มันให้มันกลายเป็นเจ้าตัว numbers หรือว่าเจ้าตัว long แล้วก็เราก็ดึงตัวแรกขึ้นมาเนาะเราก็ทำการวน loop แต่ว่าเนื่องจากว่าเราดึงเจ้าตัวแรกขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะไม่ทำการวน loop ที่ index ที่ศูนย์แล้วเราจะวน loop ที่ index ที่ หนึ่ง แล้วเราก็จะให้เจ้าตัววน loop รอบเจ้าตัว s range นะครับ s range range ของเจ้าตัว s ออกไป เราก็เช็คก่อนเลยนะครับว่าถ้าเจ้าตัว temp เนี่ยหรือตัวแรกเนี่ยลองนึกภาพดูสมมติว่าผมมีค่า k แล้วกันค่า k ที่เขาให้มาเนี่ยเป็น สาม แต่ว่าค่าที่ string ที่ได้มาเนี่ยดันเป็น เก้าแปดสอง แล้วกันอ่ะมันไม่มีทางเลยนะที่ผมจะ split เจ้าตัวนี้ได้เนี่ยอ่ะสมมติไม่เป็นไม่เป็น เก้าแปดสอง ก็ได้แต่ว่าเป็น เก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันไม่มีทางเลยที่ผมจะไม่ใช่ เก้าศูนย์ศูนย์นอกจากศูนย์มันไม่ได้นะอาจจะเป็น เก้าหนึ่งสอง ก็ได้เนี่ยหนึ่งกับสองมันน้อยกว่าสามแล้วแต่เก้ามันไม่ได้น้อยกว่าสามมันไม่มีทางที่ผมจะ split มันออกมาแล้วยังไงให้ให้ได้ค่าที่มันน้อยกว่าแล้วถูกไหมฮะให้ให้ได้ค่าที่เรียกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสามอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเช็คตรงนี้แล้วเราก็จะเช็คว่าโอเคถ้าเกิดว่าเจ้า temp หรือเจ้าตัวแรกสุดของเราเนี่ย มันดันมากกว่าค่า k ขึ้นมาเนี่ย มันก็ทำให้เราสามารถที่จะ return ลบหนึ่งออกไปได้เลย ถูกไหมฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น best case แล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดไม่อย่างนั้นแล้วเราจะทำยังไงฮะ ผมก็ทำการเรียกว่าลองเนาะ แล้วก็เราก็จะเอาเจ้าตัว temp ที่เราได้มานะครับทำการคูณ สิบ เข้าไปนะ แล้วเราก็จะบวกกับเจ้าตัว characters นะครับ ผมว่าอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตก๊อปมาเลยเนาะ ก็คือบวกกับเจ้าตัว character ที่ index ปัจจุบันนะครับ มันก็จะเป็นเจ้าตัว character s length แต่อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น s s char at นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น i แทนที่จะเป็น ศูนย์ โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการเช็ค if โอเค ถ้าเกิดว่าเจ้าตัว value ตัวเนี้ยมันเรียกว่ามากกว่า k ขึ้นมาเนาะ มากกว่า k ขึ้นมา เราก็จะทำการอะไรฮะ เราก็จะทำการ count นะครับ เราก็จะทำการ count count บวกหนึ่งทีนะครับ นั่นแปลว่าเราเจอตัวที่มันมากกว่า k แล้ว เราก็ทำการ temp นะครับ แล้วก็เจ้าให้เจ้าตัว temp ตัวนี้เข้ากับเจ้าตัว character ตรงนี้ออกไปเนาะ แล้วก็ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มากกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการให้เจ้าตัว temp value ตัวนี้มันเท่ากับเจ้าตัว value นี้เลย เพราะฉะนั้นใน next iteration ใน iteration หน้า มันก็จะมาทำการเช็คไอ้ตรงนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งเนาะในกรณีนี้นะครับนั่นนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าตอนที่เราอธิบายในตัว code walkthrough ผมเลยบอกว่าเราอาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องทำ temp เช็คอีกรอบหนึ่งตอนก่อน return เนาะว่าถ้ามันมากกว่า k เนี่ยเราก็จะทำการ return ลบหนึ่งออกไป แต่ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็ทำการ return เจ้าตัวเขาออกไป ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองรันดูนะผมน่าจะใส่อะไรที่อ่านผิด โอเค น่าจะตรงนี้นะครับน้อยกว่าตกไปนิดนึงอ่าโอเคเนาะนี่ก็ได้คำตอบถูกต้องได้คำตอบถูกต้องอ่ะลอง submit ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าก็โอเคแหละมันมันต่ำๆหน่อยแต่จริงๆแล้วก็แนวคิดก็จะประมาณนี้ไม่ไม่ได้ยากมาก
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีตรงไหนสงสัยหรือติดอะไรหรือว่ามี solution ที่ดีกว่าก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ